การเปลี่ยนแปลงในอุณหภูมิที่มีผลกระทบต่อปริมาณฝนและเมฆ โดยอาจเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์ ภูมิอากาศโลกจะถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบสู่ผิวโลก ทำให้พลังงานบางส่วนอาจสูญเสียไป ในการทำให้พื้นผิวโลกมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น แต่แก๊สเรือนกระจกที่อยู่ในชั้นบรรยากาศโลกช่วยกันเก็บพลังงานความร้อนเหล่านี้เอาไว้ โดยการดูดซับ การสะท้อน หรือการแพร่กระจายความร้อนกลับสู่ผิวโลกอีกครั้ง แก๊สเรือนกระจกส่งผลให้ภูมิอากาศ ภูมิประเทศ เศรษฐกิจ และสังคมมนุษย์ทั้งโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงดังนี้ หนึ่ง ส่งผลต่อภูมิอากาศโลก ทำให้เกิดอุทกภัยต่างๆ มากมาย เช่น น้ำท่วม ไฟไหม้ การเกิดพายุฤดูร้อน อากาศแปรปรวน ดินถล่ม โคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลาก และอีกมากมาย สอง ส่งผลต่อแหล่งน้ำ ทำให้อุณหภูมิในน้ำอุ่นขึ้น และทำให้สัตว์ที่อยู่ใต้น้ำเกิดการปรับตัวไม่ทันและอาจสูญพันธุ์ได้ และยังทำให้ขั้วโลกเหนือมีหน้าหนาวที่สั้นลง สาม ส่งผลต่อระดับน้ำทะเลและที่อยู่อาศัยของมนุษย์ เมื่อน้ำแข็งขั้วโลกละลาย จะทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ทำให้เมืองที่อยู่บริเวณฝั่งแม่น้ำที่ราบลุ่ม จะถูกน้ำท่วมจนมนุษย์ต้องย้ายถิ่นฐานใหม่เพื่อความอยู่รอด สี่ ส่งผลต่อระบบนิเวศ เมื่อน้ำทะเลสูงขึ้นและอุ่นขึ้น ทำให้สัตว์น้ำใต้ทะเลและพืชต่างๆ ปรับตัวไม่ทัน และทำให้สัตว์และพืชหลายชนิดอาจจะสูญพันธุ์ได้ ทำให้ระบบนิเวศไม่สมบูรณ์ อุณหภูมิที่สูงขึ้นจะทำให้ฤดูหนาวที่ขั้วโลกเหนือสั้นลงเรื่อยๆ และอุณหภูมิที่อุ่นขึ้นนี้ทำให้มีเทนเกิดการละลาย และลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ อาจเป็นสาเหตุของการสูญพันธุ์ของสัตว์น้ำใต้ทะเลในอดีต เพราะแก๊สมีเทนจะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนในน้ำกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ทำให้สัตว์มีจำนวนมากตายเพราะขาดอากาศหายใจค่ะ